สวัสดีจ้า ยายหนูมาอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้อยู่ในครัวหมองเก่าค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือนางเอกของยายค่ะมื้อนี้มีนางเอกตาสามแม่ครัวนะคะ เมนูของยายคือสิยำปลากระป๋องค่ะพี่น้อง หาได้อยู่ในห้องครัวเฮานี่ล่ะค่ะ เมนูง่ายๆเนาะค่ะแต่ว่าเฮ็ดกินนี่แซ่บค่ะพี่น้องมื้อนี้ ยายสิมายำสู่พี่สู่น้องกินค่ะ เครื่องยำยายเต็มเต็มเลยค่ะพริกค่ะพริก พริกมาเป็นสวนนะคะนี่ค่ะ นี่คือนางเอกของยายค่ะสองป๋องนี่แหละค่ะนางเอกของยาย ซื้อมาไว้ในห้องครัวนี่แหละพี่น้องในบ้านนะ หากินง่ายค่ะ เพราะว่าเฮาซื้อมาเก็บไว้แดดสิออกฝนสิตกเฮาก็บ่ต้องได้ไปหาจับค่ะ หาออกจากห้องครัวนี่แหละค่ะซื้อมาไว้นะคะยำปลากระป๋องค่ะพี่น้อง นี่หัวหอมแดง หัวหอมแดงนะคะ ซอยหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซอยไว้เรียบร้อย ใบสะระแหน่แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะ แล้วก็มีผักชีเลื่อย มะนาวนะคะ มีมะนาวมีพริกอะค่ะ แครอทนี่บ่เกี่ยวเด้อค่ะ เพื่อความสวยแครอทบ่เกี่ยวนะคะ ยายสิมายำสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องเมนูง่ายๆ หากินได้ในห้องครัว ทุกบ้านมีประจำบ้านมีประจำครัวค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายขาดหยังขาดตะไคร้ค่ะ ตู้เย็นยายขาดตะไคร้ถ้าออกไปซื้อมันก็ต้องใส่เวลาเนาะค่ะเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วเนาะคิดว่าเนาะ นำมาเบิ่งได้จ้ะว่าหน้าตามันสิออกมาจังใดเนาะค่ะแค่ดูเครื่องนี่ก็เน้นๆแล้วพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ ใส่เครื่องเฮาเต็มที่เลย ความแซ่บความนัวนะคะ ถ้าเฮาต้องการปรุงรสเพิ่มค่ะเฮาก็ใส่น้ำปลาค่ะ แต่ว่ายาย เอ่อคิดว่านะปลากระป๋องเขาเจ้ามีรสชาติดีแล้วเฮาบ่ต้องเติมอีหยังค่ะบีบมะนาวใส่เครื่องเข้าไปแค่นั้นเองค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้ะว่าสิหน้าตาออกมาเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องจ๋า ยำเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ล่ะค่ะหน้าตา ยำปลากระป๋องตาสามแม่ครัว แต่คนที่ยำคือคนเดียวนะคะ อยู่ในครัวแซ่บนัวค่ะพี่น้อง หน้าตาออกมาประมาณนี้ละค่ะ แครอทนี้ไว้กินกับนะคะแล้วมะเขือก็ไว้กินกับค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะเมนูของยาย ยำปลากระป๋องตราสามแม่ครัวแซ่บๆนัวๆอยู่ในครัวนะคะมะเขือกับหน่วยบักใหญ่ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วจ้ายายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้า Channel ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ใดบ้านใดที่ยายบ่ทันได้เข้าไปหาใจเย็นๆเด้อค่ะยายก็สิทยอยไปหากับพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กันนะจ้ายายก็ขอบคุณเพื่อนเก่ามาดูคลิปยายแล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่นะคะเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะจ้ายายหนูก็ขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ก็เอายำปลากระป๋องมาฝากพี่ฝากน้องค่ะพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามอีกที่หนึ่งนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ